ถ้าหากรัฐบาลไทยได้ไป กรุงเทพจะไม่เป็นแบบไส้งอน คุณเห็นหรือยัง ว่ามันสำคัญมากแค่ไหน ตอนที่ผมถูกตัดขา เพราะโดนระเบิดของพวกเวียดกงเมื่อหลายปีก่อน <laughs> เพื่อนอเมริกันของเราฝากไว้เป็นที่ระลึก
คุณก็เลวพอกันเน่ะ
<laughs>
มาสร้างปัญหาให้ประเทศตัวเองถ้าคุณกับพวกผู้นำตายเมื่อไหร่ ผมรับรองได้เลยว่า จะไม่มีใครให้ความเคารพพวกคุณแน่ ไม่มีใครสู้ตายเพื่อพวกคุณหรอกจำไว้
ความลับทั้งหมดจมหายไปกับทะเล เราจำเป็นต้องจบภาพยนตร์แบบนั้น เพื่อทิ้งไว้เป็นแง่คิดว่า เมื่อชาติมหาอำนาจ ชาติที่มีระเบิดนิวเคลียร์รบกับชาติที่มีกระบอกไม้ไผ่ รบอยู่ใต้ดินรบอยู่ในรู และชัยชนะกำลังจะตกเป็นฝ่ายของผู้ที่เสียเปรียบกว่า จุดจบมันจะถูก ยุติลงอย่างไร ในฐานะที่ผมเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ ผมต้องทิ้งความเป็นกลาง และตั้งคำถามโยนคำตอบให้กับผู้ชมภาพยนตร์เรื่องแหกนรกเวียดนาม ว่าจะตอบว่าสิ่งที่ผมได้ข้อมูลมาในเชิงลึกมันเป็นจริงแค่ไหนหรือเป็นแค่บทภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นมาเขียนขึ้นมาเพื่อความสนุกเป็นหนังสงครามธรรมดาธรรมดาเรื่องหนึ่งเท่านั้น เอาละครับ มาพบกับผมในเบรกที่3ต่อไปและผมจะเฉลยความคิดและมุมมองของผมให้กับคุณผู้ชมได้รับฟังขอบคุณครับ ในยุคสมัยที่สงครามอินโดจีนกำลังเข้าสู่ห้วงสุดท้าย เข้าสู่ความแตกหัก ช่วงนั้นก็หมายถึงว่า สงครามเวียดนามสงครามในลาวและสงครามในกัมพูชา จะมีชื่อนักรบดังๆผู้นำดังๆในกลุ่มประเทศอินโดจีน ทุกคนรู้จัก เหงียนเกากี ทุกคนต้องเคยได้ยินคำว่านายพลลอนนอน ทุกคนต้องเคยได้ยินคำว่านายพลวังเปา ซึ่งชื่อของบุคคลเหล่านี้ มีอิทธิพล ต่อสงครามอินโดจีนสมัยนั้น แต่ขณะที่สงครามกำลังดำเนินไปอย่างดุเดือดเลือดพล่าน ผม เป็นวัยรุ่นในยุคสงครามเย็น ผมก็มีจินตนาการมีอุดมการณ์ในการที่จะใช้ชีวิตและเสาะหาแสวงหาสัจธรรมของตัวเอง ในวัยแรกรุ่นของผม ผมให้ความสนใจกับการเขียนหนังสือ เขียนบทกวี เขียนเรื่องสั้น เขียนนวนิยาย ผมเป็นหนอนหนังสือ ผมรักการอ่านหนังสือ เพราะผมพยายามจะหนีการเรียนรู้เรื่องสงคราม ผมมีความรู้สึกเบื่อหน่ายสงคราม และแอนตี้สงคราม ถ้าเรียกผมว่าฮิปปี้เมืองไทยก็ถูกต้อง ขณะที่มีฮิปปี้ในสหรัฐอเมริกา มีวูดสต็อก ผมก็ไว้ผมยาว ไว้ยาวเท่าที่ผมจะไว้ได้ เดินอยู่ในค่ายทหาร สยายผมเหมือนหญิงสาว แต่จินตนาการของผมนั้นต้องการเดินทางให้ไกลที่สุด ไปแสวงหาชีวิตที่ผมเลือกเอง ผมเลือกที่จะเป็นนักเขียน ผมเขียนหนังสือ เขียนเอง พิมพ์เอง และขายเอง ผมพิมพ์พ็อกเก็ตบุ๊กเล่มเล็กๆ เมื่ออายุ 15-16 ปี แล้วก็เอามันใส่เป้สะพายหลัง เดินทางจากจังหวัดนครราชสีมาเข้าสู่กรุงเทพ ขึ้นรถไฟที่สถานีรถไฟหัวลำโพงกับเพื่อนสนิท 3 คน เราเดินทางโดยรถไฟแล้วก็เดินเท้า ทุกสถานีเว้นสถานี เพื่อขายหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กที่เราเขียนเองพิมพ์เอง 3 เดือนเต็มๆ จากโคราชสู่กรุงเทพ จากกรุงเทพสู่พิษณุโลก สู่งาว สู่ลำปาง ลำพูน น่าน แพร่ เชียงใหม่ ระยะเวลา 3 เดือนกับวัยรุ่นอายุ 15-16 ปี เราได้เรียนรู้ถึงประสบการณ์ การเดินขายหนังสือ เดินขายความฝัน เราอยากขายหนังสือเล่มละ10 บาท แต่เมื่อขายไม่ออกเราก็ขาย 5 บาท เมื่อขาย 5 บาทไม่ออกเราก็ขาย 3 บาท 2 บาท บาทเดียว บางทีก็แจกฟรี ก็รู้ๆกันอยู่ครับ คนไทยอ่านหนังสือน้อย และนักเขียนวัยกระเตาะอย่างผมกับเพื่อน ใครจะมาสนใจในเมื่อไม่มีชื่อเสียงเรียงนามอะไร ยิ่งเดินหนังสือสะพายเอาหนังสือใส่เป้สะพายเดินขายเคาะตามประตูบ้าน เหมือนกับ Direct Sale เหมือน M&M อย่างเงี้ยไม่ต้องไปหวังแล้วครับ แบกไปเท่าไหร่ก็กลับมาครึ่งหนึ่งที่เหลือก็บริจาคเข้าห้องสมุดตามโรงเรียนต่างๆหมด ถามว่าทำอย่างนั้นเพื่ออะไร ผมอยากเรียนรู้ อยากแสวงหา ผมไม่ได้อยากเป็นนักเขียนมีชื่อ แต่อยากเขียนหนังสือเขียนเรื่องดีๆ ผมพิมพ์พ็อกเก็ตบุ๊กหลายเล่ม และได้รับการตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ในนิตยสารชื่อดังหลายฉบับ ไม่ว่าจะเป็นชาวกรุง สยามรัฐสัปดาห์วิจารณ์ สังคมศาสตร์ปริทัศน์ ผมเขียนเรื่องสงครามล้วนๆ สงครามในหลุมฝังศพ นักรบสีเขียว งานทั้งหมดจะเป็นงานลักษณะ surrealist เป็นงานเชิงสัญลักษณ์ เป็นงานประชดประชัน แต่ผมพูดถึงภาพรวมของสงครามอินโดจีนกับชีวิตของผมเอง เรื่องสั้นที่สร้างชื่อให้ผมมีหลายเรื่อง ถูกนำไปตีพิมพ์เป็นภาษาต่างประเทศก็มาก เมื่อปีที่แล้วกระทรวงวัฒนธรรมก็จัดพิมพ์งานเขียนร่วมสมัยและมีงานของผมอยู่ด้วย เช่นเรื่องนิ้วชี้ในตู้ชั้น3แล้วก็มีอีกหลายเรื่องเรื่องหน้ากาก ทั้งหมดเนี่ย ผมพยายามจะนำเสนอในลักษณะวรรณกรรม ในกรเปล่ากวี ท่ามกลางไฟสงครามอินโดจีน แต่นักเขียนสมัยนั้นนะครับมีคนอ่านไม่ถึง 2,000 คนแล้วครับ จากประชากรประมาณ 40 กว่าล้านคน ซึ่ง ผมก็ไม่ได้สนใจหรอกว่าคนจะอ่านมากน้อยแค่ไหน สิ่งหนึ่งที่ผมต้องทำก็คือเขียนงานให้มันดีที่สุดเขียนงานให้มีคุณค่าเขียนงานเพื่อแสวงหาความหมายของชีวิต เหมือนกับเช่นนักเขียนร่วมสมัยหลายคนทำอยู่ แต่ผมก็ล้มเหลวในชีวิตการเป็นนักเขียนพอสมควร ในที่สุด สงครามในอินโดจีนก็ถึงจุดแตกหักและยุติจนได้ ฮานอยมีชัยชนะเหนือไซง่อน ประเทศลาวสงครามยุติ กัมพูชาเขมร3ฝ่ายต้องยุติ มีผู้ได้รับชัยชนะดังที่ทราบกันดีอยู่แล้ว สงครามยุติ แต่ชีวิตของผม ผู้ได้รับผลกระทบจากสงครามต้องดำเนินต่อไป ผมเดินทางเข้ากรุงเทพ เพื่อแสวงหา การเป็นนักเขียน ผมพยายามมุ่งมั่นที่จะเป็นนักเขียน ผมมาเช่าบ้าน หลังเล็กๆอยู่ที่วัดระฆัง ซุกอยู่ในห้องเก่าๆที่เหม็นอับ เพราะอยู่ติดข้างที่เก็บศพ ผมจะยินเสียงพระสวดศพ ในทุกคืนค่ำ พอถึงเวลาทุ่มหนึ่งจะเสียงพระสวดศพ และผมก็เหมือนกับคนนอนเฝ้าศพ ที่วัดระฆัง ผมใช้ชีวิตแบบนั้นอยู่หลายปีขณะที่เพื่อนสนิท2คนที่รักกันมากและก็เป็นนักเขียนเหมือนกัน คนหนึ่งวิสาคันทัพตื่นเช้ามาจะไปเรียนหนังสือที่รามคำแหง ในรุ่นแรก เพื่อนอีกคนหนึ่งบัณฑิตเองนิรัตน์หรือแบนจะไปเรียนที่ธรรมศาสตร์ ทั้งสองคนเป็นนักเขียน มีผมคนเดียว ที่ไม่เรียนหนังสืออีกแล้ว เพราะต้องการจะมุ่งมั่นสร้างละครเขียนหนังสือเขียนบทกวี ผมเป็นคนใจร้อน แต่ทั้งหมด เมื่อเราเติบโตขึ้นมา เพื่อน3คนก็3ความคิด ความคิดเราแปรเปลี่ยนไปคนละมุมมอง ซึ่งมันเป็นสิทธิเสรีภาพของเราทั้ง3คนไม่มีใครจะมากำหนดกันได้ แต่ทุกวันนี้เราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ สงครามชีวิตของผม เริ่มต้นเมื่อผมเดินทางเข้ากรุงเทพ เมื่ออายุประมาณ 16-17 ปีเท่านั้นเอง ผมมีความรู้สึกว่า ผมจะต้องเดินทางไปทั่วโลก ไปแสวงหาในสิ่งที่ผมต้องการ ผมอยากไปเนปาลอยากไปภูฏานอยากไปอินเดียอยากไปออสเตรเลีย ประเทศที่ด้อยพัฒนาประเทศที่ลำบากยากจนเป็นประเทศที่ผมมุ่งมั่นที่จะไป ความฝันของผม ถูกยุติด้วยเหตุการณ์หลายๆอย่าง อย่างเช่น การซ้อมขี่รถจักรยานเสือหมอบเพื่อจะเดินทางรอบโลกทำให้เพื่อนผมเสียชีวิต และมันเบี่ยงเบนความคิดของผมทำให้ผมต้องยุติที่จะเดินทางแบบนั้น ในวัยรุ่นวัยหนุ่มของผม ผมค่อนข้างจะเป็นมนุษย์เจ้าปัญหา ผมตื่นขึ้นมาพร้อมกับมีคำถามมากมายที่ตัวเองเป็นคนตั้ง และผมตอบปัญหาตัวเองไม่ได้ ผมไม่เข้าใจ ผมเดินอยู่ในกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของเรา ผมเห็นผู้คนยิ้มแย้มหัวเราะต่อกระซิบกัน ผมเห็นผู้คนยิ้มใส่กัน ผมมองไม่เห็นความทุกข์ร้อนของผู้คนที่ผมสัมผัสในแต่ละวัน วันวันหนึ่ง ผมนั่งรถโดยสารประจำทาง ผมเดินทางไปตามฟุตบาท ผมพบปะผู้คนเป็นพันเป็นหมื่นคน แต่แปลก ผมไม่เข้าใจเขาเลยว่า ห่างจากจุดที่พวกเขาใช้ชีวิตอยู่เนี่ย ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ 800 กิโล สงคราม กำลังสู่ขั้นแตกหัก ในลาว อีก 800 กิโล กรุงพนมเปญ กำลังเข้าสู่มิกสัญญี ไกลออกไป พันกว่ากิโล เวียดนาม กำลังมีปัญหา ขั้นแตกหัก นั่นคือประเทศ แพ้สงคราม ฮานอยได้เข้ายึดไซง่อนเรียบร้อยแล้ว สงครามในอินโดจีน ทำให้มีการสูญเสียชีวิต นับล้านศพ ตัวเลขน่าจะอยู่ที่ประมาณ 7-8 ล้านศพ คน 7-8 ล้านศพเสียชีวิต คนหลายสิบล้านคนบาดเจ็บ คนนับร้อยล้านบ้านแตกสลายขาด แต่มีคนอยู่เมืองหนึ่ง อยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุไม่เท่าไหร่ กลับไม่ยินดียินร้าย เขาไม่รู้สึกเลยว่าได้เกิดสงครามอยู่ห่างจากเขาไปไม่ถึง 1,000 กิโลเมตร มีการทิ้งระเบิดนาปาล์ม มีกระสุนปลิวว่อนนับล้านล้านนัด ต่อวัน นั่นคือสังคมไทย เหมือนกับเฉกเช่นทุกวันนี้ ที่ผมต้องนิ่งอึ้ง การไม่รู้ร้อนรู้หนาว การไม่รับรู้ ปัญหาที่เกิดขึ้น กับเพื่อนร่วมโลก หรือสังคมเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นวันนี้ เรามีปัญหาที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปัญหาที่เกิดขึ้น3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ในประมาณ 2,000 หมู่บ้าน 400 กว่าหมู่บ้านอยู่ในมิกสัญญี มีการวางระเบิดมีการลอบสังหารมีคนตายทุกวัน เป็นระยะเวลา 20 กว่าปีมาแล้ว แต่แปลก ไม่ว่าจะเป็นคาร์บอมคนบอมมอเตอร์ไซค์บอม มันเกิดที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่คนที่เมืองหลวงและอีกหลายจังหวัด มากกว่า 80% ของประเทศนี้ รับฟังข่าวการสูญเสียอย่างชาเย็น ผมเคยตั้งคำถามตัวเองเสมอว่า ถ้ามีระเบิดคาร์บอมกลางกรุงเทพ แค่รถ เล็กๆคันหนึ่ง คงเป็นข่าวใหญ่โตระดับโลก ถ้ามีการลอบสังหารกันด้วยเรื่องชู้สาว ด้วยเรื่องหนี้สินด้วยเรื่องคดโกง ที่ปากซอยใดปากซอยหนึ่งบนถนนสุขุมวิทลาดพร้าวหรือพหลโยธิน ก็คงเป็นข่าว แล้วก็เป็นเรื่องสะเทือนใจกล่าวขวัญกัน แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ มันเป็นโศกนาฏกรรม มันเป็นสิ่งที่คนไทยทั้งประเทศควรจะรับรู้ร่วมกัน มันเป็นสิ่งที่รัฐบาลจะต้องเข้าไปแก้ปัญหาและจบปัญหานี้ให้เร็วที่สุด มันเหมือนกับเป็นเรื่องของการชาชินเป็นการตายด้านทางอารมณ์ เราตื่นเช้าขึ้นมาฟังข่าวจากสถานีโทรทัศน์ ฟังรายงานข่าวจากรายการวิทยุอ่านหนังสือพิมพ์ และพบว่าการตายที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นเรื่องธรรมดา ที่ผมต้องพูดแบบนี้เพื่อจะย้อนหลังไปเมื่อประมาณ30ปีที่แล้ว คนไทยเมื่อก่อนก็เป็นแบบนั้นครับ รุ่นพ่อเขาก็ทำแบบนั้น ไม่ว่าสงครามที่เกิดขึ้นในกัมพูชาในลาวหรือในเวียดนามหรือที่แห่งหนใดในโลกนี้ก็แล้วแต่ คนไทยเราส่วนใหญ่จะถือว่า ไม่ใช่เกิดที่บ้านของกูกูไม่เกี่ยว มันก็เหมือนสึนามินะครับ ถล่มประเทศไหนก็ถล่มไปเถอะแต่อย่าถล่มประเทศเรา ถ้าเราเดือดร้อน ถ้าเราเจออะไรด้วยตัวเอง เราถึงจะเจ็บปวด คนโบราณถึงสอนไว้นะครับไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา แต่ผมก็เข้าใจ นี่เป็นวัฒนธรรมไทยแท้ๆซึ่งผมได้เรียนรู้และได้ตระหนักและได้บทสรุป และผมรู้ดีว่าผมจะใช้ชีวิตอย่างไร กับสังคมที่มีค่านิยมทางความคิดแบบนี้